สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็จะมานำเสนอการสอนแบบบูรณาการค่ะ ซึ่งการสอนแบบบูรณาการนะคะก็คือการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน ตามความสนใจ ความสามารถและความต้องการค่ะ โดยการเชื่อมโยงสาระการเรียนรู้ศาสตร์สาขาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันเข้าด้วยกันค่ะ
ทำให้ผู้เรียนนะครับสามารถเอาทักษะแล้วก็ความรู้นะครับไปใช้ในการแก้ปัญหาได้ได้ด้วยตนเองนะครับและนอกจากนี้ครับเรายังสามารถ เอ่อนำไปประยุกต์ใช้นะครับในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับเอ่อวันนี้นะครับเราจะนำเสนอการสอนบูรณาการบูรณาการนะครับระหว่างสาขาวิชาคณิตศาสตร์กับศิลปะครับโอเคงั้นไปชมกันเลยครับ นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน
ะ
วันนี้นะคะครูมีเรื่องน่าสนใจอย่างหนึ่งนะคะมาให้นักเรียนดู นักเรียนสังเกตไหมเอ่ยว่านี่ นี่แปรงลบกระดานของครูเนี่ยมีรูปร่างเป็นรูปอะไรอย่างจากที่เราเรียนมา
สี
สี่เหลี่ยมค่ะ
่
อืมใช่สี่เหลี่ยม เราเรียนเรื่องรูปร่างสองมิติมาเนาะว่าเฮ้ยมันมีรูปอะไรบ้างอ่ารูปแรกที่นักเรียนรู้จักก็คือรูปอะไรคะ
รูปสี่เหลี่ยม
รูปสี่เหลี่ยม อ่ารูปนี้รูปอะไร
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม เก่งมากค่ะและรูปนี้คือรูป
วงกลม
นอกจากรูปพวกนี้แล้วมันยังมีรูปอะไรอีกคะ
ห้าเหลี่ยม
เออห้าเหลี่ยม
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยม
เจ็ดเหลี่ยม
เจ็ดเหลี่ยมด้วยมีอะไรอีกมีอะไรอีก อ่า
สี่เหลี่ยมลูกว่าว
อ๋อสี่เหลี่ยมรูปอ๋อ ใช่ นอกจากนี้นะคะ สี่เหลี่ยมที่เรารู้จักเนี่ยมันยังมีสี่เหลี่ยมที่มากมายไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมอะไรบ้าง
ขนมเปียกปูน
สี่
อ่าขนมเปียกปูนขนมเปียกปูนเป็นยังไง
สี่เหลี่ยม
ผืนผ้า
ผืนผ้า ผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้าจะประมาณนี้ไหมประมาณนี้เปล่าใช่
ใช่
ใช่อ่ะมีสี่เหลี่ยมอะไรอีก
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีสี่เหลี่ยมอะไรอีก
สี่เหลี่ยมหน้าขนาน
อ่าสี่เหลี่ยมหน้าผาแล้วสามเหลี่ยม
สี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ
อ่าโอเคค่ะสี่เหลี่ยมคางหมูแล้ว
สี่เหลี่ยมใด
เออสี่เหลี่ยมใดๆก็คือสี่เหลี่ยมมากมายว่าจะเป็นอะไรที่มีกี่มุม
ๆใช่ มีสี่มุม
ถูกต้องแล้วสามเหลี่ยมนะคะสามเหลี่ยมมีแค่สามเหลี่ยมรูปนี้รูปเดียวไหม
มา
ไม่มีสามเหลี่ยมอะไรอีก
สามเหลี่ยมหน้าจั่ว
สามเหลี่ยมหน้าจั่วมีสามเหลี่ยมอะไรอีก
สามเหลี่ยมมุมฉาก
มุมฉาก อ่าประมาณนี้เนาะวิแต่เมื่อกี้ครูได้ยินว่ามีอะไรนะมีรูปห้าเหลี่ยมมีรูปหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมอะไรพวกนี้เนาะครูอยากเห็นมากเลยว่ารูปห้าเหลี่ยมรูปหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมเนี่ยเป็นยังไงช่วยวาดให้ครูอ่าให้ครูดูได้ไหมคะอ่ะก็สอนงาน
เหนื่อยแล้วอ่ะ
เออ เก่งมากเลย ไหนรูปห้าเหลี่ยมว่าไง
หนึ่งสอง ส
สาม
ห้า
เออเก่งมากอันนี้รูปห้าเหลี่ยมเพราะว่ามันมีทั้งหมด
ห้ามุม
ห้ามุมอันไหนอยากเห็นรูปหกเหลี่ยมบ้างไหมคะรูปหกเหลี่ยมเป็นยังไงคะอันนี้ดูหน่อย เออ เออหนึ่งสอง กี่มุมแล้วเนี่ย อ่า โอเค อ่ะอันนี้คือ รูปหกเหลี่ยมเนาะทีนี้คือเรารู้ว่ารูปสองมิติของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยความกว้างกับความยาวถูกไหมถูกไหม ว่าใช่ค่ะใช่มีความกว้างกับความยาวแต่ทีนี้ ครูอยากทราบว่าเอ๊ะในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีอะไรเป็นรูปสี่เหลี่ยมบ้าง
กระดาษ เอ สี่
กระดาษ เอ สี่
หนังสือค่ะ
หนังสือค่ะเอาแล้วรูปสามเหลี่ยมนะคะมีอะไรบ้าง
ป้ายจราจร
ป้ายจราจรป้ายจราจรมีมีสามเหลี่ยมอย่างเดียวไหม
ไม่ค่ะ
มีอะไรบ้าง
มีสี่เหลี่ยมมีวงกลม
เออมีเยอะมากเลยใช่ไหมแล้ววงกลมนอกจากป้ายจราจรแล้วมีอะไรอีกไหม
ดวงอาทิตย์
มีดวงอาทิตย์
นาฬิกา
มีนาฬิกา มีอะไรอีกไหม อ่ะประมาณนี้ซึ่ง รูปสองเหลี่ยมเนี่ยเอ้ยรูปสองเหลี่ยมรูปสองมิติจะประกอบไปด้วยแบบนี้เนาะแต่ทีนี้รูปสองมิติเนี่ยเราเรียนไปแล้วในชั้นในเอ่อชั้นที่แล้วเนาะทีนี้วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องรูปสามมิติซึ่งรูปสามมิติเนี่ยจะมีเอ่อจะมีทั้งความกว้างความยาวคล้ายกับสองมิติไหมคะคล้ายค่ะแต่ที่แปลกไปจากสองมิติคือมันจะมีความหนา ก็คือสามารถจับต้องได้อ่าเราสามารถเห็นแบบหลายๆมุมอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยอย่างเงี้ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าทรงสี่เหลี่ยม พูดพร้อมกันค่ะอันนี้รูป
ทรงสี่เหลี่ยม
ทรงสี่เหลี่ยม
อันนี้ทรงกระบอกค่ะ
ทรงกระบอก
ทรงกระบอก
อันนี้ทรงพีระมิดค่ะ
ทรงพีระมิด
ทรงพีระมิด
และอันนี้ก็คือทรงกลมค่ะ
ทรงกลม
ทรง
นักเรียนเอ่อนักเรียนจินตนาการถึงทรงกลมออกไหม
ไม้
ไม่ออกครูก็เลยมีตัวอย่างให้ทรงกลมจะเป็นประมาณนี้ค่ะทรงกลม
โอ
อื้ มทรงกลมจะเป็นประมาณนี้คล้ายๆอะไรคะ
ลูกบอลค่ะ
ลูกบอล ลูกบอลค่ะลูกบอลทีนี้มันก็จะมีเอ่อนอกจากพวกนี้แล้วยังจะมีทรงกรวยนักเรียนเคยเห็นทรงกรวยไหม
ไม่
ทรงกรวยอ่ะทีนี้น้องสอนมันยังไม่เคยเห็นเนาะทรงกรวยมันจะเป็นประมาณนี้ค่ะมันจะเป็น อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ อย่างนี้ค่ะ
อ๋อไอไอศครีม
ใช่โคนไอศครีมเขาเลยเรียกว่ากรวยไอศครีมใช่
ด้วย โอ้
อันนี้เขาเรียกว่าทรงกรวยค่ะ
นี่มันจริงเหรอครับ
ใช่ ทรงกรวย แล้วในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีอะไรที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมบ้างคะ
กล่องของขวัญค่ะ
กล่องของขวัญเก่งมากค่ะ
เป็นตู้ปลา
ตู้ปลาได้ตู้ปลาทรงสี่เหลี่ยมมีอ่ะทรงกระบอกมีอะไรบ้างคะ
กระป๋องน้ำอัดลมค่ะ
กระป๋องน้ำ ลม มีอะไรอีกไหมคะ
ก็บอกตาของแม่
กระบอกน้ำของแม่โอเคแล้วมีอะไรอีกไหมคะ มีอะไรไหมเอ่ย
พีระมิดเลยนะพีระมิดใช่
อ๋อพีระมิดใช่ อ่าของอินเดียไอ้ของอียิปต์ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าแล้วทรงกลมนะคะทรงกลม
นี่ลูกบอล
ลูกบอลเออแล้วทรงกลวยนอกจากจะเป็นกลวยไอศกรีมแล้วยังเป็นอะไรคะ ปีโป้ค่ะ
เป็น
ปีโป้
เป็นกลวยที่ตำรวจเอามาตั้ง
อ๋อ ใช่แล้วเขาก็เรียกกลวยเหมือนกันใช่ไหมคะอ่ะวันนี้ก็นอกจากวันนี้เนาะเราเรียนเรื่องรูปทรงถูกไหมรูปทรงพวกนี้มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราถูกไหมไม่ว่าจะหันไปทางไหนพวกนี้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมไหมคะ เออ
อ๋อ
ใช่พวกนี้ก็เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกันดังนั้นนะคะเอ่อในชีวิตประจำวันเราก็เลยประกอบไปด้วยสิ่งพวกนี้ซึ่งวันนี้ครูมีกิจกรรมน่ารักน่ารักมาให้นักเรียนได้ลองทำกันนั่นก็คือการต่อแทนแกรมแต่ถ้าจะให้นักเรียนเนี่ยต่อเป็นรูปทรงสามมิติมันจะยากไปครูก็เลยเอาแทนแกรมที่เป็นสองมิติมาให้นักเรียนได้ลองเอ่อต่อกันดูตามจินตนาการโดยแทนแกรมเนี่ยสามารถต่อได้หลายรูปมาก ซึ่งมันอาจจะเป็นของที่เราเจอในชีวิตประจำวันก็ได้อ่ะเดี๋ยวครูจะแจกออกไปคนละชิ้นนะคะ คนละชิ้นนะคะจะมาค่ะ สารนันค่ะ ค่ะโดยรูปแรกนะคะรูปแรกอ่ะลองลองแกะออกมาก่อนรูปแรก รูปแรกนะคะครูจะให้เด็กๆต่อตามจินตนาการของตัวเองก่อน ลองต่อเป็นรูปอ่าจากสี่เหลี่ยมเนี่ยจากต่อแรกๆเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยต่อเป็นสามเหลี่ยมให้ครูหน่อย สามเหลี่ยมค่ะสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมใหญ่ๆเลยค่ะ
เอารูปเดียวได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะเอาทุกอันมาต่อกันเป็นสามเหลี่ยมอะค่ะ เย้
อ๋อนี่เป็น
ใช่ เอารูปต่อกันเป็นสามเหลี่ยม ไปนะ ได้ไหมคะน้องกรณ์ วิได้แล้วได้แล้ว
โอ้หาดีมาก
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วยังไงสิเออ
เสร็จแล้วครับ
ไหนไหนน้อง
นี่
น้องดูเลยค่ะ น้องฟ้าได้ไหมคะ
หลุดระยะห้ามลอกเสร็จแล้ว
ยังไม่ได้
เอาให้ดูนิดนึง
ให้ดูนิดนึงก็ให้ดูนิดนึง
อืม เป็นสามเหลี่ยมอันเล็ก
เออ เออ อ่า โดยแทนแกรมนะลูกมันจะมีแบบของมันแต่อันนี้ครูให้ต่อตามจินตนาการของตัวเองก่อน สวย พลิกพลิกพลิกอย่า
เป็นรูปสี่เหลี่ยม
เออ
แล้วก็สามเหลี่ยมใหญ่
สามเหลี่ยมใหญ่
ให้อีกด้านหนึ่ง
โอ้ยองค์กรจินตนาการล้ำเลิศมากเลย
ใช่ โอเคเสร็จแล้ว
เก่งมากค่ะ โอ้ทีนี้พอเราต่อเป็นสามเหลี่ยมแล้วมัน basic ไปครูอยากให้มันเป็นอ่าอะไรที่เราเจอในชีวิตประจำวันเช่นอ่าบ้านของเราต่อเป็นบ้านให้ครูหน่อย บ้าน เป็นบ้าน
อืมเสร็จแล้ว
เอา เอาทั้งหมดสิคะ
อันนี้เป็นภูเขาหลังบ้าน
ออกเป็นภูเขา เออตามจินตนาการเนาะเออบิด
อันนี้เป็นก้อนเมฆ อันนี้เป็นดวงอาทิตย์
อ่า เลื่อนเออเป็นดวงอาทิตย์
เสร็จแล้ว
โอ้ ไหนน้องฟ้าน้องฟ้าทำสิ น้องฟ้าทำได้ไหมคะ ครูก็พยายามอยู่ลูก พวกครูไม่พยายามครูพยายาม เราจะมาช่วยกันทำ ช่วยกันตอบ
อันนี้เป็นอะไรดีอะ
เป็น อวกาศก็ได้ลูก
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วไหนไหน present หน่อยโอ้โห
อันนี้เป็นหลังคาค่ะอันนี้เป็นตัวบ้านค่ะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นหลังคานี่เป็นตัวบ้านมีหน้าต่างไหม
หน้าต่างมีตรงนี้ค่ะต้องมองให้ออกว่าเป็นหน้าต่างค่ะ
มีตรงนี้ อ๋อ แล้วอันนี้ล่ะคะอันไหนบ้าน
ทำเหมือนกันเลย
<laughs> ทำเหมือนกันเลยเออ
อืมลอกเลียนแบบแล้ว
ออกเรียนแบบแล้ว เห็นไหมสังเกตไหมอ่า เอาเป็นอะไรดีอ่ะเริ่มมันเริ่มเข้าใกล้ในชีวิตประจำวันเราแล้วเนาะ
เอา เอาง่าย
เอาง่ายๆน้องตอนอยากได้อะไรคะ
ๆอยากได้สี่เหลี่ยมเหมือนเดิม
อ๋ออยากต่อสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมอ่ะต่อสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมค่ะต่อสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม เหลี่ยมเหมือนเดิมเป็นยังไงนะ ใกล้ละใกล้ละใกล้เสร็จละใช่น้องตอนเสร็จแล้ว
ก็พอเปล่า
<laughs> ไม่เอาสิ เฮ้ยเอ้ยน้องฟ้าก็เสร็จแล้วค่ะน้องฟ้าเสร็จแล้วโอเคปรบมือให้ทุกคนค่ะ เย้ อ่ะก็คือวันนี้กิจกรรมตัวนี้ก็คือครูอยากจะบอกว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยรูปเรขาคณิตต่างๆไม่ว่าจะสองมิติหรือสามมิติแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสามมิติ สังเกตไหมคะมันจะเป็นสามมิติอ่ะ วันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ จากวิดีโอการเรียนการสอนนะคะ เป็นวิดีโอการเรียนการสอนแบบบูรณาการ ระหว่างวิชาคณิตศาสตร์และวิชาศิลปะค่ะ โดยการเรียนการสอนนะคะ เราจะเริ่มจากการที่ทบทวนเนื้อหาเก่าให้แก่ผู้เรียน แล้วก็เสริมเนื้อหาใหม่เข้าไป แล้วก็ทำกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ เราเลือกที่จะทำกิจกรรมแทนแกรม ซึ่งสอดคล้องกับวิชาศิลปะค่ะ ค่ะ กลุ่มพวกเรานะคะก็ขอจบการนำเสนอการเรียนการสอนแบบบูรณาการไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดพวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย